ครับพี่น้องครับกับบามีอีสานบ้านข่อยเอง <laughs> พี่น้องว่าเสียดนี่หยังนี่ให้ไม่ออกเฮ็ดซ้ำพักรักษาตัว บามีกะ พยายามนำเสนอให้มันดีที่สุดเท่าที่สิดีได้พี่น้องนะครับนะอย่าฝ่าว่าบามีบามีหายป่วยหายโศกหายโรคหายภัยกลับมาลาน้องลาหนุ่ยพี่น้องได้เบิ่งกันคือเก่าแล้วตอนนี้ไม่ออกหามครับบ่หามแต่ไม่ออกคุณหมอก็หามเนาะพี่น้องเนาะ อืมเฮ็ดหยัง
ยำวุ้นเส้นให้ยาย
ยำวุ้นเส้นให้ยาย โอ้ดีดดงดงอยู่โทรศัพท์พี่น้อง
ทีมงานนะ
ทีมงานเนาะครับเนาะ
มากินยำ
เอา ครับสวัสดีครับหัวหน้าผู้บ่าวแนวเพิ่นละส่งตาแนวเป็นตาอยากตากินไม่เบิ่งพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นไก่ง่วงบ่ว่าสิเป็นหนูแลนตัดหน้ารถเพิ่นก็สร้างทายท่าน หัวหน้าผู้บ่าวแนวคันเบิ่งอยู่นี่ก็ ให้เข้าใจด้วยว่าเสรภูมิ ซ้ำทางเที่ยวหน้า อันไปซะแท้เนาะครับเนาะแต่ว่า ให้รักษาตัวจะเข้าก่อนเด้อเด้อสิไปหาไอ้ตำรวจแนวอีสานนำล่ะครับฝากไปถึงแน่สิไปยามอยู่ครับ ให้สุขภาพจิตดีสุขภาพกายดี คือมันไปได้มันก็ไปได้แน่นอนนะพี่น้องมื้อนี้รู้สึกว่าเจ้าของ สติสัมปชัญญะมันโดด <laughs> เออมันมันโอเคก็เลยมาทายไม่ออกเฮ็ดย่ำ สู้แม่เฒ่ากิน ครับ
เชียบ
ครับ ข้างหม้อแล้ว
มา
อืม น้ำเดือดของลงไปกินได้ทั้งตัวพี่น้องเออ อันนี้เป็นใส่กรองยังครับนี่ไก่บ่
แมน
อืมไก่พานกินได้ทุกคนเนาะครับเนาะบ่แม่นหมู
ลมควันไก่นะจ๊ะ
รมควันไก่ว่าซั่น อือหือ สบายสบายพี่น้องยำนี่มันมีเคล็ดลับอยู่ที่หยังอ่าแม่ออกหนุ่ย อีสานบ้านเคยหนุ่ยยำนี่มีเคล็ดลับอยู่ที่อีหยังครับ
เคล็ดลับเหรอ
มันว่าแต่คันเตรียมของแล้ว คันเตรียมของแล้ว ทุกอย่างมันก็คือง่ายพี่น้องผมว่าแต่น้ำร้อนแล้วก็เฮาเตรียมของแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดบ่ยากผู้ลางคนก็ว่าโอ้ยเฮ็ดยำเฮ็ดอันนั้นอันนี้เครื่องหลายบ่แม่นครับกันนั่นละเครื่องหลายแต่ว่าคันเฮาเตรียมของแล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะง่ายเองเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนหนูก็ บ่ว่าบ่าวจอยสั่งเนาะครับเนาะสิบตัว สิบตัวพี่น้อง
เอ
เอา พอกันอีกทีหนึ่ง กะพยายามรวบรวมให้มันได้ครบสิบตัวซะก่อน เพิ่นสั่งเอาเทื่อละหลาย บาทบ่าวมีมันก็ผู้เอาย่อยก็มีบาทนี้หนูอยู่บ่เย็นนี่เหลือประมาณบ่เกินสามสิบตัว ก็สิได้แบ่งให้บ่าวจ้อยสิบตัว มันจักสิ พอบ่พอจั่งใดบ่าวมีก็ อืมก็ต้องเอาไปตามมีนะครับต้องฝากบอกบ่าวจ้อยนำรวบรวม แต่ละมื้อเทิงหาให้ไทบ้านหาให้นำเพราะตัวบ่าวมีไปบ่ทันได้ คือไปมื้อนั้นไปหางบ่วงไปยามบ่วง สองสาม มื้อติดต่อกัน เป็นบอกตรงครับเป็นอาการบ่ค่อยดี มันเป็น มันเป็นจั่งใดบุพี่น้องมันเป็นอื้อลืออื้อลือนะครับก็เลยหยุด stop stop work ไว้ซะก่อน หึ อิหยังวุ้นเส้นอื้อหือ อ่ะ ครับไปสิลวกแล้วบ่เอาเลยดิลวกเลย
เลยปะ แล้วไปหา
เอาอยู่ใส่ละตะแกรง พอน้ำเดือดแม่นบ่พี่น้อง เราก็ลวกได้เส้นขาวๆอาฝางามๆจั่งซี้ อืม อืม ขาว พุดพองเป็นยองใหญ่ ฮะ ใส่ตะแกรงมาแล้ว บักพริกบักพายโอ้เพิ่นตำโอ้แสดงว่า เอาบ้ามีเคยเป็นผู้ซอยกุกอยู่ร้านอาหารทางกรุงเทพเด้อเนี่ยแสดงว่าแม่ออกนี่เฮ็ดเป็นพี่น้อง
เหรอ
คือทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่นสิเตรียมไว้แล้วก็ ถ้าอย่างเดียวก็คือลวก
มันครบบ่เนี่ย
ลวกแล้วก็คนได้เลย ครบสิครับ บักพริกตำแล้วบ่ เอออ่ะไป
ใส่มือเลยเด้ล้างแล้ว
อ๋อมือเขาสะอาดพี่น้อง
เฮ็ดให้ผู้เฒ่าก่อนเพิ่นบ่มักกินเผ็ด
อ๋อ
อืม ก็
เขาเรียกว่าต้ม
ไปน้อยหนึ่ง
ให้สุก
แล้วก็เส้น ไม่ต้องลวกนานนะคะ
คันต้มสุกแล้วปุ๊บมันสิลอยพี่น้องเอาง่ายๆสังเกตเด้อ
ลอยเอาแล้ว
ผู้บ่สังเกตสิบ่รู้ มันจะลอยอ่องลองพี่น้อง นี่
ลอยแล้วบ่
เห็นว่า ลอยอยู่เด้ครับ
แล้วก็เส้นลง
อ่ะ
นิดเดียว
เส้นนิดเดียว โอ้ซ้ำนี่ก็ ปาดโทแล้วพี่น้อง เอา
ลวกเลยโอ้อันนั้นเลยปะ
หืม
ปิดแก๊สเลย
ปิดเลยครับ
มันเป็นเส้นอันนั้นแล้วอ่ะ
อืมมันเป็นเส้นเส้นเส้นซุก
ใช่ แล้วก็
เบิ่งนำกัน
อันนี้
ยำง่ายบางคนก็ว่าง่ายบางคนก็ว่ายากเด้ของหมู่นี้พี่น้องผมเส้นผมมันบังภูเขาเนาะครับเนาะ
วายวายวาย วาย ลูกบอมาเม
สุกสิครับผม ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนฮ้อน
ลูกบอ
อืม
มาเฮามาปรุงอันนี้เฮา
มาปรุงน้ำยำบ่ครับบาด อืมมาสะอาด
ผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นจะบ้อนกินเผ็ด
อืม โอ้คันบ่กินเผ็ดจั่งใดสิไปใส่หลายปานนั้น
พอปะ
เออครับครับส่ำนี้ล่ะ
อันนี้เอาไว้ทำไว้รุ่นเขากิน
อืม
ก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ
น้ำกระเทียมดองเรา
ใช่ไหม ใช่ไหม
แล้วแต่ผู้มักครับมักใส่บ้านเราเฮ็ดทุกคนโดยมากว่ามีเห็นใส่น้ำกระเทียมดองเบิดเลยผู้คน
กาวกาว
อืม โอเคครับ
กะกะเอานะคะ
ครับผม
โอ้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  โอเค
อือฮึ
แล้วก็ อันนี้
ใส่ชูรส ครับ พอแล้วครับ โอ้ยเคล็ดลับความแซ่บพี่น้อง
แห้งเลยมักซิว
เคล็ด ขออภัยครับ เคล็ดลับความแซ่บ
น้ำตาล
เอา
ใช่น้ำตาลหรือเปล่าเนี่ย
น้ำตาล บ่แม่นเจียตั่วแต่ว่าว่ามีลาบใส่น้ำตาลมาแล้วที่ลาบงัว คิดว่าเป็นชูรสซั้นแหล้วพี่น้อง
น้ำปลาจิ๊บรสแล้วก็มะนาวนะคะ
อือฮึ ครับบักนาวบาดนี้
บีบมันลงไปจ้ะ มือสะอาดล้างแล้ว ถ้าบ่มักสม
อืม โอเคครับ นี่คือน้ำยำของอีสานบ้านไข่เงเรา เป็น
แซ่บ
จั่งใดครับแซ่บแล้ว
หารสดีบ่
เอาเขาพาใส่อยู่ครับ
ใส่ได้แต่ว่า ก็นิดนึง มันบ่จวดเลยเด้ ใส่บักพริกให้เพิ่นอีกบ้าจักน้อยหนึ่ง ใส่เอาอันนี้ลงเครื่องลงเลย ชึบชึบ ชึบ
หอมพี่น้อง หอมแห้ง
ก็มานวดมันหน่อยนึงนะคะ
อืม อืม
มันยังบ่ทันได้มีสีมีสันนี่
อือฮึ
หอมใหญ่ลงไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็อันนี้นะคะ มะเขือเทศนิดนึง ชึบ ก็อันนี้
อือฮึ
ขาดไม่ได้อันนี้นะ
ขึ้นช่ายแม่นบ่
ใช่ค่ะ
โอ้ยพี่น้อง
เห็นไหม
ไปย่ำขายได้เดะนี่
เลิศไหม
ครับ
<laughs> แต่ว่า คุณยายเพิ่นบ่กินหมูก็เลยบ่ใส่หมูสับจริงมันจะใส่หมูสับนำมันจั่งสิแบบ
อืม เพิ่นบ่กินหมูผู้บ่กินหมูก็มีพี่น้อง
ลองชิมให้หน่อย
เดี๋ยวซิมพี่น้องผมมาซิมกันบาด
ขาวคือขาวถึง
ไม่ธรรมดา
นี่คือ signature
signature ของ อีสานบ้านไคหนุ่ยก็คือถั่ว
บักถั่วดิน <laughs> เอายำโบราณเนาะ เห็นไหม เอา
เดี๋ยวครับ อืม
เปลี่ยนแล้วบ่ มาชิมน้ำเนาะ
แซ่บ แซ่บแล้ว
เติมหน่อยกันหน่อยปะ
เอาแล้วแต่ ถ้าส่วนตัวบ่าวมีถือว่าแซ่บแล้วพี่น้อง
เค็ม
เดี๋ยว
แล้วก็โรยถั่วลงไป นี่เสร็จแล้วหนึ่ง ถามว่าเมืองห้องวัยรุ่นแล้วแบบนี้มันมีห้องผู้เฒ่าด้วยนี่
อันนี้ของผู้เฒ่า
ทำไมมันจะมีห้องวัยรุ่นอีก
อ่ะโอเคจบแล้ว
น้ำบางอัน น้ำมันหน่อยเนาะน้ำอัน
ง่ายบ่หน่อยดิ มันหน่อยแท้ๆเสร็จแล้วหนึ่งอย่างพี่น้อง
ของผู้เฒ่า
อืม
ของวัยรุ่นค่ะ
เอาบาทนี้ของวัยรุ่นรสชาติสิจัดจานซ้ำใดมาเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งแต่บักพริกเอาโลด อือฮึ อ้าวน้ำกระเทียมดองใส่ลงไปหนึ่ง หนึ่งทัพพี่สองทัพพี่พี่น้อง ใส่ลงไปแล้วสองทัพพี่
กากาว กากาเอา แล้วก็ นี่
อ่า ผงนัว
ของเราในวันนี้
พอแล้ว
บ้ามีบ่เข้าใจหรอก
บ้ามีว่าเข้าใจวัยรุ่นพี่น้องเออเอาว่าเป็นหยังว่าว่ากัน วัยรุ่นเขาชื่นชอบหยังจัดไป เออ
น้ำตาล
โอเค
รสดีนิดหน่อยนะคะ
รสดี
อ๋อโอ้โอ้โอ้
อืม
ไม่เป็นไร
ลงปลา
น้ำปลาช้อนทับเพียงก็พอ เปิดร้านย่ำในแม่บ้านนี้
เปิดร้านย่ำแล้วพี่น้อง เขาก็ย่ำได้ถ้วยหนึ่ง เออ สิเปิดร้านย่ำแล้วอีสานบ้านไข่หนุ่ย รอดว่ารอดพี่น้องตีชมเขามาได้
เว้ย ลืมลืมลืม มะนาวมีลงไป
อือฮึ อืม บักหน้าบีบลงไป
จัดจานในย่ามนี้
อ่าสุดยอด อือฮึ
อือหือ
มีกุ้งเด้พี่น้อง มีกุ้งมีหมูสับเบิ้งมันกุ้งเด้สมๆนั่น ครับ ครับ อือฮึ
ก็สิจางอยู่เลยเนาะ น้ำปลาลงอีกจักหน่อยปะ
แล้วแต่ครับ จวดจัดไป
กากาวคือต่อแล้วค่ะ
ครับเฮ็ดหยังกินกับกานี่ตามสูตรยากเด้แต่ว่าแซ่บต้องแซ่บแล้วก็ มีอารมณ์สิเฮ็ด จั่งสิแซ่บพี่น้องเดี๋ยวนี่เรามาซิมนำกันแซ่บๆพี่น้อง บ่าวมีมั่นใจว่าแซ่บเห็นเห็นผงนัวแล้วคือ คือมันต้องแซ่บอยู่แล้ว
ของผู้เฒ่าเพิ่นบ่มักใส่หลายเราก็ใส่เพิ่นนิดนึง
อืม
แต่ว่าของเด็กน้อยเพิ่น วัยรุ่นเนาะ ใส่หลายก็แซ่บหลาย
อื้อหื อพี่น้องเอ้ย หัวหอมหัวหอมใหญ่
ของทำไมของยายไม่มีกุ้งเลย
บักเขียเคีย แล้วก็ ผักใส่ลงไปมันก็สิแซ่บเลยตั่ว
อันบ่ต้องเหลือไว้ละเทลงไปเลย
ครับผม โอ้โฮ
มันน่าจะออกจากกันอยู่มัน
น้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย
นะ เทลงไปเลยไม่ต้องจงแล้วนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างนี้คนมาอู้ บ้าบอ เป็นตาแซบ เป็นตาแซบไหมบ่าวนี่
ครับผม
ขัวใกล้กับมีดเด้พี่น้อง
เป็นหน้าที่ของบ่าวมีคือเก่า
ชิมสิชิมสิชิมน้ำด้วยนะอย่าหกแรงนะมันเผ็ดนะรอบนี้อย่าลืมนะ มันเผ็ดนะ พ่อใหญ่บุญเบ้
ว้าว แซ่บแล้ว
พี่บอก
อื้อ
เออหลาย เปะขนาด
แซ่บแล้วกันยังวะ
หวานบอก
แซ่บเลยอ่ะ
ใส่ผักหน้าอยู่เบอร์จังน้อยหนึ่ง
บ่ แซ่บเลย เอา
ขาดไม่ได้นะคะ แก้เผ็ด เออนั่นบอก
เอาพี่น้องผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆด้วยครับเด้อที่ติดตามกันมากก็ได้
แต่ปลาวามี
พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอไปจวนน้ำไข่เจ้าก่อน จักโบก
เทเลย เป็นแต่แซ่บปะ